สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูพัดศรีมากับพี่หมีสีฟ้านะคะ วันนี้ ครูพัดศรีกับพี่หมีสีฟ้าก็จะมาเล่านิทานให้ทุกคนฟังค่ะ นิทานเรื่องดุกดิกค่ะ เราไปฟังนิทาน เรื่องดุกดิกกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ นิทานเรื่อง ดุกดิก ดุกดิกดุกดิก กระดิกนิ้วก้อย หอมหน่อยหอมหน่อย นิ้วก้อยดุกดิก โยกเยกโยกเยก เมฆลอยลมล้อ ลูกน้อยชูคอ กอดพ่อโยกเยก โยนยาวโยนยาว ค้างคาวกินกล้วย รับลูกน้อยไปด้วย ช่วยกันโยนยาว โมเยโมเย โยเยงอแง อย่าอ้อนพ่อแม่ งอแงโมเย ชิงน้อยชิงน้อย หมาน้อยเคาะกะลา ลอยหน้าลอยตา ชักชาชิงน้อย โอ้โอโอ้โอ ส้มโลละบาท ชูในกระจาด กี่บาทโอ้โอ กองกอยกองกอย ช้างน้อยกินกล้วย ลิงขอกินด้วย ช่วยเขย่งกองกอย ตรงเตงตรงเตง มะเข่งตะกร้า ลมพัดไปมา ตะกร้าตรงเตง เชิบเชิบชาชา ตั้งท่ารำวง จีบนิ้วแขนโค้ง รำวงเฉิบเฉิบ ลิงมาลอง ลองเล่นกับลิง ตีฉาบตีชิง มาลิงมาลอง เท่งปะปะเท่ง ตะเลงเต่งตุม ตีกลองตุ่มตุม เท่งตุมเท่งปะ เป็นยังไงคะนิทานเรื่องดุกดิก ที่คุณครูพัดศรีกับพี่หมีสีฟ้าเล่าให้ทุกคนฟัง สนุกไหมคะ สนุกไหม ถ้าสนุกก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมีสีฟ้าแล้วก็ครูพัดศรีนะคะสำหรับวันนี้ พี่หมีกับคุณครูพัดศรี สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ